โรงเรียนประชาอุทิศบ้านโคกม่วง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง มีเนื้อที่ เจ็ดไร่ สามงาน จัดเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจากเขตบริการในหมู่ที่เจ็ดและแปด ตำบลตุยง อำเภอหนองจิก ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนประชาอุทิศบ้านโคกม่วง มุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณภาพสู่เกณฑ์มาตรฐาน และจัดโรงเรียนเป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้ ปรัชญาของโรงเรียนคือ สิ่งแวดล้อมเด่น เน้นเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางโสภิตฉิมพลีปัก โรงเรียนประชาอุทิศบ้านโคกม่วง ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง ให้เป็นตัวแทนจังหวัดปัตตานี เข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เรื่องการส่งเสริมความเป็นพลเมือง โดยผ่านทักษะการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ สำหรับผู้เรียนในระดับประถมศึกษา พื้นที่ภาคใต้ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางโรงเรียนได้คัดเลือก นางอำไพมีหิ้น และนางจินตนาคงสาลี เข้าร่วมรับการอบรม การดำเนินงานของโรงเรียน นโยบายและแผนปฏิบัติงาน หลังจากได้รับการอบรม ผู้รับผิดชอบได้กลับมาดำเนินการดังนี้ หนึ่ง บันทึกข้อความเสนอผู้บริหารให้ทราบถึงจุดประสงค์ของโครงการว่า เป็นโครงการที่จัดกิจกรรม เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสเจริญพระชนมายุ ครบ หกสิบ พรรษา จำนวนสองโครงการคือ โครงการรักการอ่าน และโครงการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมในพื้นที่ต่างๆ สอง ประชุมคณะครู ชี้แจงให้เข้าใจในหลักการ และจุดประสงค์ของโครงการ และถ่ายทอดการอ่านบทร้อยกรอง และบูรณาการการใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง สาม คุณครูอำไพมีหิ้นอ่านออกเสียงบทร้อยกรองค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ หลังจากทำกิจกรรมหน้าเสาธง และอ่านออกเสียงทางเสียงทำสายในตอนเที่ยง เพื่อให้นักเรียนอ่านได้อย่างถูกต้อง สี่ ประชุมนักเรียนจัดกิจกรรมอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ พร้อมสอดแทรกคุณธรรมในแต่ละข้อ เพื่อให้นักเรียนเกิดจิตสำนึกที่ดี และซาบซึ้งในการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ห้า จัดกิจกรรมแข่งขันการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โดยจัดประกวดเป็นระดับชั้นเรียน หก จัดกิจกรรมแข่งขันการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โดยจัดประกวดเป็นระดับห้องเรียน เจ็ด คณะครูทุกคนได้นำการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ไปสอนสอดแทรกในกิจกรรมโฮมรูม ในชั้นเรียนของตนเอง เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน ในแต่ละข้อของค่านิยมหลักของคนไทยทั้ง สิบสอง ประการ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก แปด คณะครูผู้สอนวิชาภาษาไทยในแต่ละชั้นเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ถอดบทเรียนที่มีบทร้อยกรอง ที่เสริมสร้างค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ มาฝึกให้นักเรียนแต่ละชั้นเรียน ได้อ่านให้คล่อง ท่องให้จำ และนำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง พร้อมอธิบายเนื้อความของบทร้อยกรองแต่ละบทให้นักเรียนเข้าใจ เป้าหมายและวัตถุประสงค์ เป้าหมาย นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน ครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คน ผลที่ได้รับและภาพความสำเร็จ ผลที่เกิดกับนักเรียนคือ หนึ่ง นักเรียนมีจิตอาสา สอง นักเรียนมีนิสัยรักความเป็นไทย สาม นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน สี่ นักเรียนมีความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ห้า นักเรียนมีความซื่อสัตย์ หก นักเรียนปฏิบัติศาสนกิจการละหมาดอย่างพร้อมเพรียงกัน เจ็ด นักเรียนมีความเป็นประชาธิปไตย แปด นักเรียนดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เก้า นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน สิบ นักเรียนมีนิสัยจดบันทึกจากการอ่าน สิบเอ็ด นักเรียนมีมารยาทความเป็นไทย สิบสอง นักเรียนมีความกตัญญูต่อคุณครูและพ่อแม่และผู้มีพระคุณ สิบสาม นักเรียนรู้จักอดออมและประหยัด นักเรียนโรงเรียนประชาอุทิศบ้านโคกม่วง สามารถอ่านออกเสียงบทร้อยกรองค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการได้ทุกคน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ส่งผลให้นักเรียน คือเด็กหญิงนูรฟาติเมาะเจ๊เงาะ ได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรมระดับประเทศ จากธนาคารออมสิน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนักเรียนรางวัลพระราชทาน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และโรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรม ระดับเขตพื้นที่ และเป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับภาค ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จังหวัดสงขลา นางอำไพมีหิ้น เป็นตัวแทนของภาคใต้ในการสัมภาษณ์ความรู้สึกต่อโครงการและหลังจากอบรมได้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในโรงเรียนอย่างไร ลงวารสารการศึกษาไทย นางอำไพมีหิ้น เป็นตัวแทนของภาคใต้ในการให้สัมภาษณ์รายการ อี ที วี คิดใหม่คิดบวกกับครูไทย ในการสอนนักเรียนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เข้าใจภาษาไทย ขอขอบคุณพลตรีพิจิตรขจรกล่ำที่สนับสนุนเงิน ห้าร้อย บาท ในกิจกรรมใครอ่านได้ให้หน้าละ หนึ่ง บาท และบทอาขยานให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ขอขอบคุณค่ะ